สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนค่ะ วันนี้อยู่กับกระแตวรวรรณตินราเช่นเคยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราเห็นถึงภาพตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะคะ อย่างตัวเลข PMI เองก็เรียกได้ว่ากลับมายืนเหนือ 50 อีกครั้งหนึ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งรวมเป็นตัวเลขรวมภาคผลิตกับภาคบริการนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาค่ะ เดี๋ยวต้องมานั่งประเมินคุยกันต่อว่ามันส่งผลต่อภาพตลาดอย่างไรบ้าง รวมไปถึงทางฝั่งการเมืองค่ะ ทั้งไทยแล้วก็ของสหรัฐเองก็เริ่มมีความชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องมากยิ่งขึ้น อะไรที่เป็นปัจจัยกดดันก็เริ่มคลี่คลายลดลงไปนั่นเอง เดี๋ยวยังไงมาคุยกันนะคะ กับทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน และลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแตครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดร.ป๊อปค่ะสัปดาห์ที่แล้วหลังเราทราบถึงตัวเลขเงินเฟ้อที่เรียกได้ว่าการที่ขอไปค่ะตัวเลข PMI ที่ออกมาเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนั่นเองนะคะ รวมไปถึงทางฝั่งของอเมริกาเอง ทีมทำงานของคุณทรัมป์ก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางดร.ป๊อปมีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้มีอะไรออกมาเยอะนะครับก็เป็นตัวเลข global PMI นะครับเห็นภาพรวมทั้งโลกเลยคือถ้าจะดูในภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาคการผลิตเนี่ยยังค่อนข้าง แย่อยู่นะครับก็ยังตัวดัชนียังต่ำกว่าอยู่ต่ำกว่า50นะครับแต่ก็มีสัญญาณที่เริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะครับตัวเลขล่าสุดมันอยู่ 48.8 นะครับขึ้นมาจาก 48.5 แต่ถ้าดูตัวเลขฝั่ง service เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับว่าเดิมตัวเลขมันอยู่ 55 ตัวเลขใหม่ที่ประกาศ 57 ก็เรียกว่าสูงสุดในรอบไม่รู้กี่ปีกี่เดือนกี่เดือนนะครับ
31 เดือนนะคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยังสะท้อนภาพว่าตัวเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยยังสามารถที่จะขยายตัวต่อไปได้ นะครับหลักๆคือเป็นภาคบริการเป็นหลักนะครับคนอยากออกไปใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการซื้อของภาคการผลิตก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะแต่ประเด็นที่คนจับตาดูก็คงเป็นเรื่องของตัวทีมงานของคุณทรัมป์นะครับ ก็มีการประกาศออกมาเรื่อยๆนะครับก็หลายๆตำแหน่งที่ประกาศไปแล้วคนก็อาจจะมีการเลิกคิ้วนิดนึงนะครับว่าคนนี้อะไรยังไงนะครับแต่ที่คนที่สำคัญที่สุดน่าจะบอกว่าต้องเป็นรัฐมนตรีคลัง นะครับก็จะเป็นคนที่เข้ามาผลักดันในเรื่องของตัวเม็ดเงินนะครับว่า จะจัดสรรเม็ดเงินอย่างไรแล้วก็จะมุ่งนโยบายไปด้านไหนนะครับ ซึ่งทางด้านตอนแรกก็มีแคนดิเดตออกมาหลายชื่อนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ขัดกันบ้างระหว่างคุณทรัมป์กับคุณอีลอนมัสก์นะครับก็แต่ล่าสุดคุณทรัมป์ก็เหมือนว่าฟันธงลงมาละน่าจะเป็นคุณสกอตต์เบสเซตนะครับ ชื่อชั้นนี้ค่อนข้างเรียกว่าดีเลยทีเดียวนะจบการศึกษาก็จากเยลนะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เคยทำงานเป็น hedge fund นะครับอยู่กับจอร์จโซรอสนะครับแล้วก็แยกตัวมาตั้งบริษัทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นลักษณะของ hedge fund เนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ นโยบายเขาโดยภาพรวมนะครับก็จริงๆก็สอดคล้องไปกับตัวนโยบายของคุณทรัมป์นะครับก็อยากให้อเมริกาเนี่ยมีการเติบโตที่ดีนะครับตั้งเป้าการเติบโตไว้ที่ 3% นะครับแต่ก็มีการพูดหลายประเด็นที่อาจจะเป็นประเด็นบวกไม่เหมือนกันเพราะว่า อย่างที่เราเข้าใจว่านโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยมักอาจจะทำให้เกิดการขาดดุลการคลังมากขึ้นซึ่งตอนนี้
ค่ะ
ต้องบอกว่าฐานะการคลังของสหรัฐเนี่ยก็ค่อนข้างดูงอนแง่นเหมือนกันนะครับถ้าดู Public Debt to GDP เนี่ยก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าค่อนข้างสูงแล้วเหมือนกัน ขาดดุลอย่างรอบของคุณโจไบเดนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ขาดดุลกันไป 6% กว่า 7% ของ GDP นะครับซึ่งเป็นการขาดดุลที่ค่อนข้างสูงและเป็นการขาดดุลที่ไม่จำเป็นด้วยนะครับเพราะว่าตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งนะ นโยบายการคลังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาช่วยกระตุ้นนะ แต่คุณสกอตต์เบสเซตที่ออกมาพูดเนี่ยก็มีความต้องการที่จะลดตัวการขาดดุลการคลังลงมาเหมือนกัน จากระดับ 6.7% ของคุณไบเดนเนี่ยมาเหลือประมาณสัก 3% ซึ่งระดับ 3% เนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับที่เรียกว่า
อืม
ระดับปกตินะครับของรัฐบาลโดยทั่วไปนะครับก็เป็นระดับที่ยังรักษาเสถียรภาพได้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นที่ต้องคอยติดตามต่อก็คือเอ๊ะแล้วเขาจะลดการขาดดุลนี้อย่างไรนะครับหลักๆก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย มีการคุยว่าจะมีการลดรายเพิ่มรายได้อย่างพวกการขึ้นภาษีสินค้านำเข้านะครับหรือพวก tariff เนี่ยแต่ study ต่างๆก็โชว์แล้วนะครับว่าการเพิ่ม tariff เนี่ยมันก็ช่วยแหละแต่มันคือไม่ใช่ตัว component ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
component ใหญ่สุดของตัวสหรัฐเนี่ยของตัวนโยบายทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการลดตัว corporate tax นะครับถ้ามีการลดจากระดับ 21 ไปเป็น 15 เนี่ยจะทำให้สหรัฐเนี่ยขาดดุลการคลังมากขึ้นเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยที่สุดคือคุณเบสเซนเนี่ยค่อนข้าง confirm ว่า corporate tax เนี่ยยังน่าจะอยู่ที่ 21 นะครับน่าจะมีการขยายมาตรการที่กำลังจะ expire ไปในช่ว วงหน้าเนี่ยน่าจะยัง 21 อยู่นะครับไม่มีการปรับขึ้นภาษีตรงนั้นนะครับส่วนการลดภาษีcorporate tax ลงต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ต้อง เรียกว่าโยนกลับไปที่ตัวคอนเกรสนะครับว่าคอนเกรสเนี่ยจะผ่านได้หรือเปล่าว่าอาจจะลดภาษีลงไปอีกเหลือ
เฝ้าระวังนะ ค่ะ
15% อย่างตามนโยบายทรัมป์ นะครับแต่ถ้าลดจริงเนี่ยต้องบอกว่าฐานะการคลังของสหรัฐเนี่ยลำบากมากขึ้นก็ต้องดูว่า รัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่เนี่ยจะไปเอาเม็ดเงินจากไหนนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีการคุยกันก็คือเรื่องของ efficiency ของรัฐบาลสหรัฐนะครับมีการตั้งกระทรวง DOGE นะครับก็ Department of
อื ม
Efficiency นะครับอันนั้นคุมโดยคุณอีลอน
ค่ะ
มัสก์นะครับว่าอาจจะมีการทำให้ตัวรัฐบาลมีความ lean มากขึ้นนะครับ มีการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยลดลงนะครับรวมถึงอาจจะมีการลดตัว คนทำงาน ของรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งในมุมที่ดีก็คือบอกว่าการใช้จ่ายทางด้านการคลังเนี่ยมันจะลดลงแต่แน่นอนถ้าเกิดว่ามีการเรื่องของการ
ค่ะ
ลดการจ้างงานอะไรเนี้ยมันก็อาจจะมีผลรวมต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะครับแต่ถ้าดูในภาพรวมๆเนี่ยก็คุณเบสเซตก็เข้ามาดูเหมือนว่าต้องการที่จะรักษาวินัยทางการคลังซึ่งเป็นจุดที่ดีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขาเคยคอมเมนต์ไว้นะครับก็คือเรื่องของ tariff นะครับจริงๆเขาอาจจะไม่อยากที่จะขึ้น tariff เท่าไหร่หรอกนะครับก็แต่
อืม
tariff เนี่ยเขามองว่าเป็นเหมือน นโยบายที่เอาไว้ต่อรองมากกว่านะครับซึ่งถ้าฟังอย่างนั้นไว้เนี่ยก็คือหมายความว่า tariff อาจจะไม่ได้ขึ้นจริงอาจจะไม่ได้ขึ้นแรงนะครับแต่เอาไว้ต่อรองให้สหรัฐได้ประโยชน์ในการเรื่องของการค้านะครับในเรื่องของการ implement tariff เนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คุณทรัมป์เคยพูดไว้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่านโยบายในส่วนนี้เนี่ยเวลาพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็มักจะเป็น negative ต่อตลาดได้เหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะตลาดที่เป็นตลาดอื่นๆไม่ใช่ตลาด US นะครับงั้นถ้าดูในภาพรวมๆแล้วเนี่ยนโยบายของคุณเบสเซนต์เนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับคุณทรัมป์ก็น่าจะเป็นนโยบายที่ทำให้สหรัฐ ดูดีขึ้นนะครับก็ตอนนี้ถนนทุกทางก็ดูเหมือนว่าวิ่งเข้าหาทางสหรัฐเหมือนกันนะครับดูว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะดีตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะดีโดยเฉพาะน่าจะมีถ้าจะมีการลดตัว
ค่ะ อืม
corporate tax ลงมาเนี่ยก็ทำให้ตัว earning ดีแล้วก็ ท่านว่าที่รัฐมนตรีคลังใหม่เนี่ยก็
ค่ะ
เรื่องของการรักษาวินัยทางการคลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับที่จะให้เศรษฐกิจสหรัฐโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ
นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าคะที่ตลาดค่อนข้างตอบรับในเชิงบวกกับข่าวนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆสหรัฐที่ต้องบอกว่าด้วยตัวนโยบายของคุณทรัมป์นะครับก็Make America Great Again นะครับก็ใช่ก็ตรงนั้นก็จะทำให้ตัวสหรัฐในภาพรวมเนี่ยดูดีขึ้นเหมือนกัน
ไปกิน
นะครับก็ต้องยอมรับนโยบายในส่วนนั้นทีนี้ในเรื่องของการ tariff หรือ trade war กับประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็ต้องคอยดูเหมือนกันว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขยายวงกว้างแค่ไหนอย่างที่คุณทรัมป์เคยบอกไว้ว่าอยากขึ้นภาษีสินค้านำเข้า 10% across the board เลย นะครับเราคิดว่าตอนนี้ตลาด price in ในเรื่องของ trade war กับจีนไปแล้วนะครับก็
ค่ะ
ทุกคนก็รู้แหละว่าทรัมป์เข้ามาจีนก็คงลำบากนะครับก็น่าจะมีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน จริงๆตั้งแต่ day one เลยแหละนะครับตั้งแต่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งวันที่ 20 เนี่ยเราก็ expect ได้เลยน่าจะมีเรื่องของ trade war ที่ดูรุนแรงมากขึ้นนะครับแต่ตลาดยังแคลงใจอยู่ในเรื่องของที่บอกว่าขึ้นภาษี 10% across the board เนี่ยกับประเทศอื่นๆด้วย
อืม
ดูเหมือนว่าในส่วนนี้ยังไม่ได้ price in เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้ามีการ
ค่ะ
implement จริงเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็ต้องคอยติดตาม
นี่จะบอกว่าเป็นหนึ่งความผันผวนที่ส่งผลต่อสินทรัพย์อื่นๆเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าเกิดดูในช่วงที่ผ่านมาทองคำเองก็มีการปรับตัวบวกขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะได้ทั้งเรื่องของปัจจัยจากฝั่งของสหรัฐเอง หรือว่าจะฝั่งของเรื่องความขัดแย้งทางสงครามเองด้วยเหมือนกัน ตอนนี้มุมมองของดรป๊อปค่ะ ที่มีต่อการลงทุนทองคำในระดับราคาที่อยู่ราวประมาณ 1,700 เหรียญแบบนี้ค่ะ ดรป๊อปมองกับทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพทองคำเรามองเป็นภาพ neutral นะครับคือต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับก็บวกขึ้นมาประมาณสักเกือบ 5% นะครับก็หลายปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่คุณกระแตบอกนะครับว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยที่ดูมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับมีการใช้ขีปนาวุธระยะไกลที่ทางด้านยูเครนยิงเข้าไปสู่
ค่ะ
ในภาคชั้นในของทางด้านรัสเซียนะครับก็ทำให้ดูสงครามดูรุนแรงขึ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็ได้ประโยชน์ในส่วนนั้นนะครับจริงๆเทคนิคของทองคำก็มีส่วนนะครับหลังจากที่ย่อตัวลงมาพอประมาณละแล้วก็แตะค่าเฉลี่ย100วันนะครับก็
ค่ะ
มีการเด้งขึ้นตามลักษณะของเทคนิคนะครับเราคิดว่าทองคำยังมีความจำเป็นที่จะอยู่ในพอร์ตนะครับโดยเฉพาะ upside จะมาหลักๆมาจากเรื่องของ geopolitics เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามต่างๆนานานะครับหรือว่าเรื่องของตัวสงครามการค้าที่จะเกิดขึ้นจากนโยบายของคุณทรัมป์ แต่เราคิดว่าเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยน่าจะมีผลต่อทองคำเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าดูท่าทีณวันนี้เนี่ยดูเหมือนแนวโน้มเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้ช้ากว่าที่หลายๆคนคาดครับ
ค่ะ
ขณะที่ฝั่งยุโรปเนี่ย ECB เนี่ยก็อาจจะมีการลดดอกเบี้ยได้เร็วกว่าที่คาดไว้เดิมเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยยังดูค่อนข้าง อ่อนแออยู่เหมือนกัน
น่า น่ากังวลนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นตัวเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็ทำให้ตัวฝั่ง ECB เนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยได้เร็วมากขึ้นนะครับมันเลยให้ค่าเงินดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากๆเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยลบต่อตัวทองคำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูนโยบายของคุณว่าที่รัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับเขาก็มีแนวโน้มอยากให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะมองว่าไอ้การที่ ดอลลาร์เป็น reserve currency เนี่ยถ้าจะคนมาซื้อดอลลาร์ด้วยฐานะเป็น reserve currency เนี่ยทองคำค่าเงินดอลลาร์ก็ต้องมีความเรียกว่า strong ในระดับหนึ่งนะครับก็งั้นปัจจัยเรื่องของค่าเงินดอลลาร์น่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันตัวทองคำได้เหมือนกันนะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นในภาพรวมๆเราก็เลยมองทองคำแค่มีไว้ในพอร์ตนะครับน้ำหนักใกล้เคียงกับระดับที่ต้องการนะครับ
แข็ง
5% 10% ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นภาพ neutral เป็นหลัก
โอเค งั้นมาอีกหนึ่งประเทศแล้วกันค่ะ ที่พอพูดถึงเรื่องการเมืองไปสหรัฐเขาก็มีเรื่องของความชัดเจนกับทีมงานของคุณทรัมป์ไปนะคะ ฝั่งของไทยเราเองค่ะ ตลาดหุ้นไทยเองสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องบอกว่าการเมืองที่เคยกดดันนะคะ ว่าศาลจะรับพิจารณาไหมวินิจฉัยไหม สุดท้ายแล้วคือการเมืองตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายมากยิ่งขึ้น บวกกับเรื่องราวของประเด็นน้ำมันที่กลับมายืนเหนือ 70 เหรียญต่อบาร์เรลกันได้อีกทีหนึ่ง นี่ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนหุ้นไทยเยอะๆเลยไหมคะดร.ป๊อป
ใช่คนก็คอยติดตามดูนะครับในช่วงวันศุกร์นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำฟ้องหรือเปล่านะครับก็สุดท้ายก็ไม่รับนะครับก็ทำให้ตลาดบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องการเมืองไทยเราคิดว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องคอยติดตามมันเป็นเหมือน nature ของตลาดเราอยู่แล้วการเมืองก็อยู่คู่กับเรานะครับงั้นเราคิดว่าในเรื่องการเมืองไทยเนี่ยก็มีอีกหลายเรื่องที่ต้องคอยติดตามในอนาคตเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เคลียร์ซะทีเดียว แล้วก็บวกกับตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศ earning ของไตรมาส 3 นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับ
ค่ะ
earning ของบริษัทจดทะเบียนในไทยเนี่ยมันก็เลยเป็น sentiment ที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้ามองในเชิงบวกนะครับตัวเลข GDP ที่ประกาศมาในสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ออกมา 3% จริงๆก็สูงกว่าที่เราคาดนะครับก็สูงกว่าที่ตลาดคาดสูงที่เราคาดก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับหลักๆมาจากเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐเป็นหลักนะครับหลังจากที่ต้นปีเนี่ยตัวงบประมาณ delay มาค่อนข้างมากแล้วก็ผ่านสภาไปในช่วงประมาณสักไตรมาส 2ไตรมาส 2ก็เริ่มเห็นเม็ดเงินออกมาไตรมาส 3ช่วงท้ายปีงบประมาณเนี่ยก็เห็นเม็ดเงินออกมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดหุ้นสำหรับเศรษฐกิจไทยแล้วก็มาถึงตลาดหุ้นไทยก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของตัวมาตรการกระตุ้นที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับก็เริ่มมีการ
ค่ะ
ประชุมตัวคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นไปแล้วนะครับก็น่าจะมีเม็ดเงินแจกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะทำให้เรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นไทยได้เหมือนกัน มุมมองตลาดหุ้นไทยของเราเราก็ยัง target ไว้ที่เดิม SET Index สิ้นปีที่ประมาณสัก 1,500 มีโอกาสเป็นไปได้โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่น่าจะเริ่มมีเม็ดเงินจาก tax saving fund ต่างๆที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ sentiment ของตลาดหุ้นโดยรวมตลาดโลกโดยรวมที่น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่ผลักดันตลาดหุ้นไทยไปถึงจุดนั้นได้ แล้วก็ปีหน้าเรา target ไว้ประมาณสัก 1,600 นะครับก็เห็น
อืม
upside ถ้ารวม dividend ด้วยก็สักประมาณ 10% โดยประมาณนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
return ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าดูน้ำหนักที่เราให้นะครับมุมมองเราอยู่ที่ประมาณสัก neutral แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าจริงๆตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างขาดตัว market breadth นะครับก็คือตลาดหุ้นขึ้นมาด้วยหุ้นเพียงตัวเดียวนะครับก็
ค่ะ อืม
Delta เป็นหลักนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาทางด้านตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีการประกาศให้ Delta ติดตัวเข้าเกณฑ์
Cash balance
cash balance ใช่พอเข้าเกณฑ์
ค่ะ
cash balance ก็เห็นแรงขายในตัวหุ้น Delta ลงมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่ขาด market breadth เนี่ยทำให้เราคิดว่าความน่าสนใจเนี่ยอาจจะดูน้อยลงไปหน่อยนะครับแต่บวกไปในอนาคตเนี่ยถ้ามองข้ามไปปีหน้าเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของความท้าทายของประเทศไทยนะครับไม่ว่าเรื่องความสามารถในการแข่งขันในเรื่องของตัวหนี้ครัวเรือนที่สูงเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยกดดันที่สำคัญอยู่นะครับก็ยังจำเป็นต้องมีอยู่ในพอร์ตนะครับแต่น้ำหนักเราคงไม่ยังไม่ได้จัดให้เป็น overweight ในช่วงนี้นะครับ
โอเคค่ะงั้นสัปดาห์นี้มาสรุปกันหน่อยค่ะว่าสินทรัพย์ไหนที่แนะนำในการลงทุนบ้างรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่ควรต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้ต่อค่ะดรป๊อป
คือถ้าดูในตัว asset ในช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าเรายังค่อนข้าง pro growth pro equity อยู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าช่วงนี้ไปคือผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วนะครับการเลือกตั้งในสหรัฐนะครับจะมี action อีกทีก็ตอนที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง วันที่ 20 มกราคม ซึ่งหลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยเราคิดว่าคุณทรัมป์เนี่ยน่าจะมีนโยบายต่างๆออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ค่ะ
deregulation ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ trade war ในเรื่องของการขึ้น ภาษีสินค้านำเข้านะครับก็ตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนมากขึ้นนะครับจากนี้ไปจนถึงวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเนี่ย
อืม
เราคิดว่าในเรื่องของปลายปีนะครับก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Santa Claus Rally
อืม
January Effect นะครับพวกนี้ก็น่าจะทำให้ตลาดยังอยู่ใน sentiment ในเชิงบวก เรายังค่อนข้าง pro ให้น้ำหนักไปทางด้านหุ้นสหรัฐมากกว่านะครับเพราะถ้าดูstory แล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีมาตรการใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายทางด้านการคลังเรื่องของการ deregulation ต่างๆรวมถึงแนวโน้มที่ว่าจะมีการลดภาษีนิติบุคคลในอนาคตนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้ามาช่วยตลาดหุ้นได้นะครับในภาพรวมๆเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยัง pro equity อยู่นะครับแล้วก็เกียร์ไปทางด้าน US เป็นหลัก ส่วนในสัปดาห์นี้ที่ต้องคอยติดตามเนี่ยต้องบอกว่าในเชิงตัวเลขเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับมีตัวเลข PCE inflation ซึ่งก็เป็นมาตรวัดของตัว inflation ของด้าน US นะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงแต่เราคิดว่าคงไม่ได้ทำให้ตลาดมีความผันผวนได้มากนักน่าจะแกว่งตัวอยู่ใกล้ๆสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแล้วก็จริงๆประเด็นในสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องของ Thanksgiving นะครับ ทางด้านตลาดสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการปิดเทรดเร็วหน่อยนะครับวันพฤหัสหยุดนะครับ Thanksgiving วันศุกร์เปิดแค่ครึ่งวัน volume ก็จะค่อนข้างบางหน่อยนะครับแต่ก็ต้องคอยติดตามว่ายอดขายในช่วง Thanksgiving หรือ Black Friday เนี่ยว่าเป็นอย่างไรจะสะท้อนภาพว่า consumer เนี่ยมีความต้องการที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับใช่ก็ตรงนั้นก็คงเป็นประเด็นที่ต้องคอยติดตามอ๋อแล้วมีเรื่องของประเด็นของ
บริโภค ค่ะ
FOMC Minute นะครับว่าจากการประชุมล่าสุดเนี่ยว่าจะมี
อ๋อ
minute ออกมาว่าFOMC FOMC เนี่ยมีการคุยอะไรกันบ้างใน
มีอะไรบ้าง ค่ะ
ลึกๆนะครับแต่เราคิดว่าประเด็นในภาพรวมๆเนี่ยก็ยังไม่ใช่ major event ที่จะเรียกว่า drive ตลาดให้ไปด้านใดด้านหนึ่งแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมๆเนี่ยเราคิดว่าตลาดเนี่ยยัง มีโมเมนตัมที่จะไปต่อได้นะครับช่วงนี้ก็ let profit run ไปก่อนนะครับ
ก็คือยังไงช่วงนี้ยังคงให้น้ำหนักกับฝั่งของการลงทุนของตลาดหุ้นก่อนโดยเฉพาะทางฝั่งของ US เองที่ถือได้ว่าเป็นโนหนึ่งในตอนนี้แล้วกันนะคะดร.ป๊อปส่วนอื่นๆก็คือปรับตามความต้องการความเสี่ยงความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลย
ใช่ครับใช่ครับเราก็ช่วงนี้อย่างที่เรียนนะครับก็เน้น ยังเน้นหุ้นอยู่นะครับแล้วก็ยังเกียร์ไปทางด้าน
หุ้นสหรัฐ
US นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าค่อยมาดูกันต่อนะคะว่าประเด็นต่างๆจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างรวมไปถึงจะมีคำอธิบายหรือว่าจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างสำหรับการลงทุนยังไงสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณดร.ป๊อปมากๆเลยนะคะสำหรับการมาพูดคุยกันเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้แต่ทีมงานและดร.ป๊อปต้องขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ